ตัวนี้ถ้ามีถ้ามีกระดาษนะแล้วเราก็ติด
อืมเนี่ยกระดาษ
ไม่ไม่ มันก็เอากระดาษกาวเนี่ยติด
อืม
ติดไว้ปุ๊บ
อือฮึ
เดี๋ยวมันก็ พ่อลงมาขนลงมาให้มึงดีละ ผมไม่ได้มีอะไรเลยมัน ถ้าลงทุนพวกนี้แม่งหนักเลย
อืม อืมฉีกไหม
ต้องเดี๋ยว ให้มันเป็นสีก่อนแล้วค่อยฉีกก็ได้
เออ
เอาสองแผ่นเลย เอาแกะไอ้ตรงครีมมันนะ ง่ายๆมีกระดาษกาวไหมล่ะ
ไม่มี ก็ก็มีนะต้องไปค้นอ่ะ
เนี่ยอันนี้ตัวนี้เป็นตัวตั้งลมนะ
อืม
เห็นมัน
เปิดแล้วนั่นอ่ะ
เปิดไว้เลยเปิดไว้เลยไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะออกมาเอง
อืม
ระวังไว้ อ่าโอเค ถ้าอย่างนี้เนี่ย ลมเนี่ยดูนะ
อืม
สังเกตดูนะตาดีๆนะ
อันนี้คือพ่นน้ำเนี่ย
เอออันนี้น้ำอันนี้คือการปรับลมนะเห็นไหมพอพอลมมันเบาเนี่ยมันก็จะเล็ก
อืม อืม อืม
พออันนี้ มันก็จะ ออกมาเยอะ
อืม
พอเล็กแล้วเม็ดมันจะใหญ่
อ่าถ้าเล็กนี่เม็ดมันจะใหญ่นะสังเกตดูนะ บางทีนี่อธิบายไม่หมด
หมดไปเขียน
ไม่มัน
เนี่ยแค่นี้มันปรับแล้ว
อันนี้ปุ๊บนะ เสร็จแล้ว อันนี้คือปรับ เขาเรียก มันเป็นภาษาอังกฤษก็คือตัวนี้มันเป็น น่าจะเป็นปากกานะเป็น nozzle อะไรของมันนะ ตัวนี้ อันนี้ไม่ได้พอไม่ได้ดูเรื่องเข็มเรื่องอะไรนะ
อันนี้เหมือนมันบอกปรับความอ่อนความแรงของสปริงอ่ะ ตัวนั้นอ่ะ
อ่าโอเคงั้น
ต้องต้องปรับตัว
ถ้าตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ
อ่า
ถ้าตัวนี้ไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องไปยุ่งถ้าตั้งได้แล้วก็จบ
เออ
เพราะของพ่อนี่ไม่ได้ใช้ปรับตัวนี้เลยปากกาของพ่อนี่ไม่ได้ปรับตัวนี้แต่ตัวนี้บางที ของรุ่นนี้มันอาจจะใช้เป็นตัวปรับที่ ทำให้แหลม ทำให้กว้าง
เออ
นะมันจะมีหนึ่งสองสามสี่สังเกตดูนะ อันนี้นะโอเคนะ แสดงว่าปรับไม่ได้เหมือนกันเลยเออนี่มาละ อืม ใช่ตัวนี้เป็นตัวปรับเข็มมันเข็มให้มันออกให้มันกว้างให้มันบาน บางทีเนี่ยที่ต้องการให้แหลมเนี่ยคือพ่นตามซอกตามมุม แต่ส่วนมากอะนะเขาก็จะไม่ค่อยปรับกันเท่าไหร่เพราะถ้ามันไม่ใช่ช่างฝีมือ หรืออะไรต่ออะไรไม่ค่อยมีไม่มีคนปรับตัวนี้ใช่แล้วล่ะปรับอยู่แค่สองตัวนี้เองแต่ว่าถ้าเรา หาจุด mark ของมันว่า เข็มเบอร์นี้มันอยู่ที่ตรงไหนแค่นั้นก็พอตัวนี้เอาสมมุติพอมันตั้งได้แล้วนะ สีทีนี้อยู่ที่ต้นใส มันก็เปิดลมเปิดลมช่วย จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ลมแรงมากนะยิ่งลมแรงมากนี่ละอองสีเยอะ ลองพ่นไปก่อน นะอืม ถ้าให้พ่นให้เคยมือก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่นอีกที
อ๋อ
พอเข้าใจนะ
อืม